สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ นำทีมโดยพ่อดำครับ มากับน้องวุ้น มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินเลือดแปงครับ เป็นเลือดแปงหมู สูตรเวียดนามครับ เพิ่นว่า อันนี้ก็สิเป็นข้าวต้มครับ มาให้น้องวุ้น เทื่อเพิ่นอยากซีมนี่นำก็สิให้ซีมอยู่ครับ เลือดแปงแบบ โอ้ แคนอันตันเลยพี่น้อง ให้เบิ่งครับ เป็นตาแซ่บบ่น้องวุ้นว่า อันนี้พวกเครื่องในนี่สุกเบิดแหละครับ แต่ว่าเพิ่นเอาเลือดมาแปงเนาะ หมากถั่วครับ พ่อดำปรุงอีกรอบหนึ่งครับนี่ ก็สิมีหมากพริกครับ พ่อดำบ่ได้เฮ็ดเองนะครับนี่ ซื้อเพิ่นมา พริก น้องวุ้นก็ปรุงเลยครับ อันนั้น ข้าวต้มทรงเครื่องครับทางนั้น แซ่บๆ นำกันครับบัดนี้ ใส่ผักนาวลงไปครับ ผักเพิ่นก็มีผักคาวตองแหน่ ผักโหระพานำ ผักสลัดพร้อม ยืมบ่วงหน่อยเด้อ
จ้ะ
โอ้ย คือหอมนะครับ มะนาว เบิ่ง คนจักหน้อย เอาเบิ่งบาดนี้ แซ่บๆ นำกันครับ โอ้ย แบบเป็นซกเล็กเนาะพี่น้องเนาะ
ซกเล็กได้เลย
แม่น ระวังมันคว่ำ ซีมเบิ่งก่อนครับ
อันนี้
คันมันบ่พอจัง ฮะ
อันนี้มันแม่นแนวใส่
บ่ <laughs> มาครับ แซ่บๆ นำกัน โอ้ หอมแฮงแท้วะ เบิ่ง โสยคำใหญ่ๆ ครับ บีบใส่มะนาว ทรงเครื่องบ่เห็นนำเพิ่นครับ ออกมันๆ เพิ่นเฮ็ดเป็นกล่องไว้ครับ
เครื่องอันนี้ก็หลายคือกันจ้ะ มื้อนี้ <coughs> พาพี่พาน้องมากินยามเช้าแม่นบ่จ้าพ่อดำ
งาม เอาบรรยากาศยามเช้าๆ ครับ ปกติพ่อดำสิเคยกินแต่แบบเลือดแปงเป็ด อันนี้เครื่องในหมู ผักคาวตอง หอมใส่กัน <laughs> มันบ่พอเผ็ด
ส้ม บีบมะนาวใส่หลายโพด
ขนาดพ่อดำบีบใส่อันนี้เบี้ยงเดียวหนึ่ง ยังส้ม แซ่บๆนำกันครับ ตับก็มี ซาเหลียวเบิ่ง ตับ เครื่องใน กระดูกอ่อนครับ มื้อเช้านี้ลุกแต่เดิกแน่ครับ ไปตลาด
พ่อดำลุกตีหยัง
ฮอดตี 4 มื้อเช้านี่ ไปตลาดแต่เดิกเลยครับ ซีมมันบ่ เป็นคือฝนสิตกเนาะ
ลมมาครึ้มๆ
ให้ข่าวว่าพายุสิเข้าครับ ทางพี้ก็ดีใจอยู่ครับ ฝนบ่ตกมานี่แต่เหิง
แม่นจ้ะ
มันมันนำหมากถั่วดิน อันนี้สุกเบิดแล้วครับ แต่ว่าเพิ่นมาแปลงเลือดใส่ ตับ
ซิมนะ
ยับเข้ามาเนี่ย เป็นไง
แซ่บจ้ะ
กระดูกเอ็นอ่อน แบบบ่คาวเลย อันนี้สูตรเวียดเพิ่นว่า ทางมุกดาหารบ้านเฮากะ คนเวียดนามเพิ่นมาอยู่นำหลายครับ บ่มีคาว คันคาวก็คาวเดียวเบิดครับ
แม่นจ้ะ คาวเดียวเบิด
มันแฮง บักนาว เพิ่นให้บักหลายหนึ่งครับ
บักนาวเขาเจ้าส้มส้ม
<laughs> พ่อดำใส่เบี้ยงเดียวหนึ่ง ยังส้ม
นู่นก็คือกัน
<laughs> แซ่บบ่ ทรงเครื่อง
จ้ะ
อันนี้เพิ่นก็ขายคู่กันครับ เป็นพวกไส้ ตับ บอกไว้ก่อนครับนี่ 5 กล่อง
สิบ่ล่ะ
เห็นมันขายคู่กัน ก็เลยว่าเอ้าให้น้องวุ่นนี่กินข้าวต้ม
ราคาน่ารักบ่
5 กล่องก็100 กว่าบาทครับ
น่าจะขายกล่องละ20นะ แต่เขาแถมให้กล่องหนึ่งเนาะ
แม่นบ่ แซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ บ่ซิมอีกบ่ พ่อดำว่าสิเฮ็ดแบบเลือดแปลงเป็ด ยังแซ่บกว่านี้อีก
เหรอ
แม่น
พ่อดำเฮ็ดเป็นนำติ
เป็นแล้วเนาะ เอาแบบสูตรเข้มๆโลดเพิ่นว่า มึง ตับ เห็นบ่ ซิม ซิมคำเดียวพอแหละ เบิ่ง ใส่คำใหญ่ๆเลย ครับ 5 กล่อง มีหอมๆทั้งหอมเจียวก็น่าเพิ่นสิใส่
คือฮู้
มันหอม
หอมหอมเจียว
แม่น โอ้ ใส่แต่เช้าเลยมื้อนี้
ฝีมือเพิ่นแซ่บบ่
สุดยอด ข้าวต้มเนี่ยแซ่บบ่
ส้มหน่อยหนึ่ง
จักแซ่บบ่แซ่บพี่น้อง สิเบิด
บ่กล้าซดน้ำมัน
มันเป็นหยัง
ส้ม
ผักแพวครับ เป็นได
สิเบิดแล้ว
ช่วงนี้ครับ มอสิสงกรานต์แล้วเด้น้องวุ้นเอ้ย สิได้เล่นน้ำแล้ว พี่น้องครับ ผู้ที่มาแต่กรุงเทพฯ กรุงไทยก็ระมัดระวังนำในการขับรถขับเรือ เพิ่นคือสิบ่ได้ขับดอกเนาะเรือเนาะ คือสิขับแต่รถ บ่ซอยนะบ่ แบบได้ยำเอ็นอ่อนนำครับ
ดังกึดกึดกึด
ขออนุญาตใส่เบิดก่อน
สิเบิดแล้ว
<laughs> งุ่นอิ่มแล้วติ อิ่มอยู่บ่ บ่ซิมบ่จักคำ ตับหวาน เอาเข้ากัน เห็นบ่ เอ็นอ่อน แซ่บๆ ครับ คำเพื่อพี่เพื่อน้องเฮา คำสุดท้ายท้ายสุด พอดีแซ่บ ห้ากล่อง
ห้ากล่องกะตกกล่องละ 20 แม่นบ่
25
สองกล่องก็ 50 อ๋อ เพิ่นแถมให้
แซ่บๆ ครับ มื้อนี้ ฝากพี่ต่อน้องเฮา เหลือแต่น้ำนัวมัน เอาเจาะจักหน่อยครับ มื้อนี้ เอา ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับ อันนี้บ่แม่นเครื่องในดิบนะครับ เป็นเพิ่นต้มสุกแล้ว แล้วก็มาแปลงเลือดใส่ เอา แซ่บๆ นำกันครับ พี่น้องเห็นก็ซื้อมารับประทานได้ หรือว่าซื้อมากินได้ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ครับ ชมบรรยากาศบ้านๆ ครับมื้อนี้ <laughs> บรรยากาศยามมื้อเช้าดีคือกันครับมื้อนี้ มืดครึ้มคือฝนสิตก เอ้า พ่อดำก็ยังให้ตกอยู่ครับ คันตกกะหญ้าก็สิได้เกิดให้งัวกิน งัวก็บ่มีหญ้าคือกัน เอ้า สำหรับมื้อนี้ครับ ฝากพี่ต่อน้องเฮาไว้เพียงส่ำนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใด หวังสิ่งใด สมความมุ่งมั่นปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ